ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปดูภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุรถยนต์กระบะที่จอดโชว์อยู่ในโชว์รูมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสงขลา ได้พุ่งชนกระจกทะลุออกมาจากหน้าโชว์รูมและข้ามเกาะกลางถนนมายังอีกฝั่งของถนนเลยครับ พุ่งไปชนด้านข้างของรถเก๋งคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมถนน แต่รถทั้งสองคันเสียหายไม่มากนะครับ และก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บด้วย ซึ่งโชคดีมากนะครับ ที่ระหว่างรถกระบะคันนี้พุ่งออกมาจากโชว์รูม ตัดผ่านถนนข้ามเกาะกลางไปยังอีกฝั่ง ไม่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาทั้งสองเลนเลยครับ ไม่งั้นอาจจะหนักกว่านี้ ส่วนสาเหตุนี่ยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมรถคันนี้จึงพุ่งออกมาแบบนี้ แต่ที่ถามถามดูเห็นว่าพนักงานกำลังขับรถขึ้นมาจอดโชว์ในโชว์รูมครับ แต่น่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่างทำให้รถพุ่งทะลุโชว์รูมออกมาเลยครับ